สวัสดีและยินดีต้อนรับครับ คุณอยู่กับผมบอลลูนในห้องแสงเทียน เรื่องสั้นเรื่องที่สอง เจอดีเมื่อผีดื้อ สมภพเล่าผมภายหลังว่า เขาเห็นผู้หญิงผมดำกระเซาะกระเซิง ตาเบิกถลน ใบหน้าช้ำเลือดช้ำหนอง ซึ่งเป็นลายเดียวกันกับที่ผมเห็นนั่นแหละ ยืนจ้องเขาอยู่ในกระจก ทริปนี้เราขึ้นเหนือบ้างดีกว่า สมภพพูดกับผมก่อนวันหยุดยาวสี่วันที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ก็ดีนะ ผมรับคำสั้นๆ เป็นอันว่าตกลงกันตามนั้น ดังนั้นเองเมื่อวันหยุดมาถึง เราสองหนุ่มโสด แต่ไม่ค่อยสด จึงมาหัวหกก้นขวิดตะลอนทัวร์อยู่ที่เชียงใหม่ทั้งทิวาและลาตรี ใช้ชีวิตกันเต็มที่คุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามา ประมาณตีสี่ของคืนที่สอง เราทั้งคู่ต่างส่งสายตาบอกกันและกันเป็นทำนองว่า เห็นท่าจะไปต่อไม่ไหวแล้ว จำเป็นต้องหยุดพักชาร์จแบตนอนเอาแรงเสียหน่อย ไม่งั้นอาจหมดลมหายใจได้ง่ายๆ เรามาหยุดอยู่หน้าโรงแรมขนาดเล็กสร้างใหม่ สังเกตจากโครงสร้างตัวอาคาร กำแพงรอบนอกและสีที่ทาไว้ สมภพฉุดมือผมเดินเข้าไปในห้องโถงหน้าโรงแรม เห็นพนักงานชายอายุประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์คนหนึ่ง เมื่อเราถามหาห้องพัก เขาบอกว่าห้องเต็มหมดแล้ว เราทำท่าผิดหวัง แต่ยังไม่ทันขยับขาก้าวเดินออกไป เขากลับบอกรอเดี๋ยว เหมือนนึกอะไรขึ้นได้ ห้องสวีทว่างอยู่หนึ่งห้อง สนใจไหมครับ พนักงานเคาน์เตอร์หนุ่มบอกเสียงเรียบๆ หน้าตาเฉยเมย ไม่บึ้งไม่ยิ้ม อืม ช่างเข้าใจเลือกคนมาต้อนรับแขกเสียจริง คืนละเท่าไหร่ ผมแกล้งถามไปอย่างนั้นเอง ออกจะหมั่นไส้ไอ้หมอนี่อยู่คลามคลัน ใจจริงไม่สนห้องสวีทสวาทอะไรหรอก รู้อยู่ห้องประเภทนี้มันแพง และพวกเราพักไม่กี่ชั่วโมงต้องมาเสียเงินจ่ายแพงทำไม กะว่ากวนมันเล่นยามดึกแล้วกลับออกไปหาโรงแรมใหม่แค่นั้น สองพันห้า บุรุษน้ำแข็งตอบว่าแล้วเชียว ผมนึกในใจแล้วตั้งท่าจะเดินหนี พอดีกับที่ได้ยินสมภพพูดว่า พันเดียวก็พอ นี่มันตีสี่กว่าแล้วนะ เพื่อนผมคงง่วงเต็มแก่ นึกไม่อยากถอสังขาร ไปหาที่นอนที่ไหนอีก และบุรุษน้ำแข็งดันพยักหน้า ตอบตกลงเสียด้วยสิ ก็เป็นอันว่าเราได้ค้างคืนห้องสวีทในโรงแรมใหม่เล็กๆ แห่งนี้เข้าจนได้ ตามปกติเราต้องตรวจห้องก่อนเข้าพัก แต่เพราะทั้งง่วงทั้งเพลีย แถมมีลดราคาค่าห้องถูกอย่างเหลือเชื่อเข้าให้อีก ดังนั้นพอได้กุญแจไขเข้าห้อง เราทั้งคู่ก็โยนตัวเองลงนอนทันทีที่ถึงเตียง เป็นห้องเตียงเดี่ยว ผมนอนด้านซ้าย สมภพนอนด้านขวามือ ไม่ถึงนาทีเราสองคนก็กลนคลอก หลับไปนานกว่าจะรู้สึกตัวตื่นในความรู้สึกของผม มารู้ตัวตอนหลังว่า เวลาประมาณสิบโมงเช้า ผมลุกขึ้นฉี่ เสร็จแล้วเปิดตู้เย็น ดื่มน้ำสองแก้วซ้อน แล้วกลับมานอนต่อ อึดใจเดียวเท่านั้นที่มือเท้าของผมเริ่มชา ขยับไม่ได้คล้ายถูกผีอำ ในชีวิตผมเคยถูกผีอำมาหนึ่งครั้ง เสียวสยองอย่างยิ่ง ยังกลัวอยู่ไม่หาย เริ่มต้นก็มีอาการชาตามแขนขาแบบนี้ นึกในใจว่าโดนผีอำเข้าอีกแล้วหรือนี่ ผมหลับตาพยายามควบคุมจิตใจให้เป็นปกติ แล้วสวดมนต์ในใจ สวดไปสามจบแล้ว ขณะที่มือเท้าเริ่มคลี่คลายจากอาการชา ผมจึงลืมตาขึ้นได้ เบื้องหน้านี้สิ ห่างออกไปไม่เกินฟุต มีใบหน้าหนึ่งลอยเด่นกำลังจับจ้องมาเขม็ง เป็นใบหน้าผู้หญิงเขียวคล้ำ ช้ำเลือดช้ำหนอง ดวงตาเบิกถลน ผมดำกระด้างกระเซาะกระเซิงชี้โดเด มีเศษดินเศษหญ้าติดเกลอะกังสกปรก หัวใจผมเหมือนจะหยุดเต้นไปแล้ว ได้กลิ่นเหม็นเน่าน่าสะอิดสะเอียนโชยเข้าจมูกจนแทบอาเจียนออกมา ผมหลับตาลงอีกครั้งอย่างปุบปับ กลัวจนสั่นไปทั้งตัว ผมไม่ได้ถูกผีอำ แต่ถูกผีหลอกเข้าจังๆ ซึ่งซึ่งหน้า คราวนี้ผมสวดมนต์อย่างรวดเร็ว น่าจะสวดผิดเสียเป็นส่วนใหญ่ ด้วยความตื่นตระหนก อีกนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมค่อยลืมตาขึ้นดู ใบหน้าผีที่ชวนขยะแขยง และขนหัวลุกนั้นได้หายไปแล้ว ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก เพิ่งรู้ว่าเปียกโชกไปทั้งตัวด้วยเหงื่อตัวเอง โรงแรมแห่งนี้มีผี ห้องนี้มีผีมาหลอก ผมหันมองสมภพ เห็นเขายังนอนหลับอยู่ นอนอยู่เหมือนเดิม ไม่น่าเป็นไปได้ ผมกำลังจะบอกว่า สมภพเพื่อนผมคนนี้ มีอะไรบางอย่างที่พิเศษ ไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างเราเรา พูดง่ายๆคือ เขามีการรับรู้ที่ไวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติจำพวกผีเป็นอย่างยิ่ง จะเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษก็คงจะได้ ถ้าห้องนี้มีผีเขาจะรับรู้ได้ก่อน สมภพเขาเจอเรื่องพวกนี้มานักต่อนักแล้ว และที่สำคัญคือเขาเป็นคนไม่กลัวผี หลายครั้งมาแล้วเขาถูกผีหลอก เขาจะด่าผีที่บังอาจมาหลอกเขา ด้วยถ้อยคำหยาบคาย เสียเสียหายหาย บางครั้งถึงขั้นสาปแช่ง ไม่ให้ผีตนนั้นได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว และทุกครั้งเมื่อเจอคนจริงที่ไม่กลัวผีอย่างสมภพเข้า ตัวผีเองนั่นแหละ ที่จะล่าถอยแล้วหายไป คิดมาถึงตรงนี้ ผมชักไม่มั่นใจเสียแล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อครู่ เกิดขึ้นจริงหรือผมฝันเพ้อไปเอง เพราะความล้าและเพลีย ทันใดนั้นทางขวามือของผม สมภพ ยันตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วเดินโงนเงนไปเข้าห้องน้ำจนเสร็จกิจ ออกมาเปิดตู้เย็นเอาน้ำออกมาดื่ม ทำเหมือนผมเมื่อครู่เลย เขาไม่พูดไม่จา เดินมาล้มตัวลงนอนข้างๆผม แล้วหลับตาลง ทุกอิริยาบถของเขาอยู่ในสายตาของผมโดยตลอด แต่แล้วร่างของเขาพลันดีดตัวขึ้น เหมือนโดนใครเอาถ่านแดงๆจี้ใส่ เฮ้ย เขาร้องลั่น มือชี้ไปทางกระจก ที่ติดผนังห้องอยู่กับตู้เสื้อผ้า ไปให้พ้น กูจะนอน ผมขนลุกเกลียว เมื่อไม่เห็นอะไรในกระจก แต่เพื่อนผมดุด่าหยาบคายอย่างไม่พอใจ เขากำลังขับไล่ผีให้ออกจากห้อง ทั้งยังขู่ว่าจะสาปแช่ง ไม่ให้ไปผุดไปเกิดเสียอีก สมภพเล่าผมภายหลังว่า เขาเห็นผู้หญิงผมดำเป็นกระเซิง ตาเบิกถลน ใบหน้าช้ำเลือดช้ำหนอง ซึ่งเป็นลายเดียวกันกับผมนั่นแหละ ยืนจ้องเขาอยู่ในกระจก พอเขาด่าว่าไป แทนที่ผีนางนั้นจะกลัวแล้วหลบหนีไป เหมือนลายอื่นๆที่เขาเคยเจอมา ผีตนนี้กลับดื้อด้าน ไม่เกรงกลัวคำสาปแช่งของเขาเลย สมภพทั้งสาปแช่งแล้วก็สวดมนต์สลับกันไป เรียกว่าเอามันทุกท่า เพื่อสู้กับนางผีตนนี้ สุดท้ายร่างของเขาต้องล้มหงายตึง แผ่หลาลงบนเตียง และถูกขึ้นคร่อมโดยนางผีสาว มือเท้าถูกยึดไว้จนขยับไม่ได้ เขาดิ้นรนและสะบัดหน้าหนีอุตลุด เมื่อใบหน้าเน่าเฟะนั้นโถมใส่ กลัวแล้ว ยอมแพ้แล้ว เพื่อนผมพูดออกมาดังๆ กลับไปเถอะ ผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผมสัญญา ชั่วครู่ได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง ถ้าไม่ใช่ประตูห้องของเรา ก็คงเป็นห้องใกล้ๆ เพราะเสียงดังมาก ผมสะดุ้งสุดตัว เหลียวมองประตูโดยอัตโนมัติ แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น พอหันกลับมามองเพื่อนก็พบว่าเขาลุกนั่งได้อีกครั้ง ออกไปจากที่นี่กันเถอะ เขาพูดเสียงแผ่ว เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ทริปสยองของผมกับเพื่อนที่ต้องจดจำไปอีกนาน แต่นิสัยชอบท่องเที่ยวของพวกเรายังเหมือนเดิม ประมาณสามปีต่อมาเราทั้งคู่มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราค้างคืนในโรงแรมใกล้ๆกับโรงแรมนั้น แล้วนึกขึ้นได้ว่าเราเคยเจอกับอะไรที่ยังจำฝังใจนี่นา ไม่รู้เขาหรือผมที่เป็นคนพูดขึ้นมาก่อนว่า เราน่าจะหาคำตอบเสียหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเราพูดเรื่องนี้ให้ได้ยิน คนจัดสวนวัยห้าสิบกว่าของโรงแรมที่เราพักก็หัวเราะ ฮึฮึ
คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าเจอดีเข้าแล้วสิ
แกหัวเราะอีกก่อนพูดต่อ
นักท่องเที่ยวหลายรายเจอดีที่โรงแรมนั้น ต่างก็เผ่นมาพักที่นี่แทบไม่ทัน
คนสวนวัยกลางคนเล่าว่า แต่ก่อนที่ตรงนั้นเป็นหอพักมีผู้หญิงทำงานกลางคืน หรือพวกหมอนวดอาศัยอยู่มาก แล้วก็เกิดคดีฆ่าหมอนวดตายอย่างโหดเหี้ยม เจ้าของหอพักจึงขายหอพักให้นักธุรกิจสร้างโรงแรมดังกล่าว นอกจากพวกเราแล้ว ผีสาวประจำห้องสวีทยังได้หลอกผู้เข้าพักอีกหลายราย ที่สำคัญคือสามารถเอาชนะสมภพเพื่อนของผม ผู้ไม่กลัวผีให้ยอมรับเสียงอ่อยๆว่า ยอมแพ้แล้วได้อีกด้วย แต่ยังไม่เคยได้ยินว่าเจ้าของโรงแรมเคยนิมนต์พระมาปัดรังควานหรือเชิญหมอผีมาทำพิธีขับไล่ในห้องสวดในโรงแรมของเขาแต่อย่างใด เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไป ท่านใดที่ฟังมาจนจบ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกความคิดเห็นอย่างแน่นอน โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ และท่านผู้ฟังยังสามารถสนับสนุนช่องห้องแสงเทียนได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตาม เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวลี้ลับ หลอนสยองขวัญสั่นประสาท ใหม่ๆได้ในคลิปถัดไป ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับ